เอาละ
อ่ะสามสองหนึ่ง
ครับในส่วนของฝ่ายโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับ ก็คืออยู่ในฝ่ายของการตลาดนะครับ เป็นแผนกโฆษณาและประชาสัมพันธ์นะครับ เราก็ทำสื่อต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นโปสเตอร์ หรือว่าวิดีโอโฆษณาครับ ก็โดยหลักๆก็คือเป็นโปสเตอร์นะครับ ก็ทำไว้เพื่อไปแปะ ประชาสัมพันธ์ตามที่ต่างๆนะครับ โดยรายละเอียดของโปสเตอร์ก็จะเป็นพวกการติดต่อช่องทางการติดต่อต่างๆก็จะเป็น คิว อาร์ ไลน์ เบอร์โทร แล้วก็รายละเอียดอัตราค่าบริการอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เป็นการทำให้เขารู้ว่าเราทำอะไรครับ เราซ่อมคอมพิวเตอร์ เราซ่อมอะไรมั่งอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วในส่วนของโฆษณาก็จะเป็นการโฆษณาในเชิงที่ว่าเชิญชวนให้เขามาร่วม ซ่อมกับเรา แล้วก็เชิญชวนให้เขามาทำบุญกับเราด้วย เพราะว่าการที่เราซ่อมคอมเนี้ยเราก็ยังเอาไปทำบุญอีกด้วยนะครับ ในส่วนของฝ่ายโฆษณาก็จะเป็นเหมือนเป็นเหมือนกระบอกเสียงนะครับ ให้กับองค์การต่างองค์การของเราครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีการกระจายข่าวกระจายข้อมูลไปให้สังคมได้รับรู้นะครับ ก็เนี่ยครับงานของฝ่ายโฆษณาเราครับ